เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท,ท่านกันด้วยวันนี้เนี่ยก็พบกับผมอีกแล้วกับจิจนี่วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนําเว็บไซต์ a d p ีเ c i ย n เป็นเว็บในตํานานที่อยู่มานานมากเป็นเว็บเคม bitcoin นะครับผม,มเป็นเว็บเคม bitcoin แล้วก็สามารถเคมทางด้านของเงินสดอย่างเช่น รูเบิลได้ด้วยโอเควิธีการที่เราจะเคลมกันก่อนเนี่ยเราก็ต้องมาที่หน้าล็อกอินก่อนอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมทําการล็อกอินกันตรงนี้นะคนที่มีบัญชีแล้วก็มีทางข้างของไอ้ตัวสีเหลืองไปเลยแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีให้ทำการซิงอัพตรงนี้ไปเลยหรือเราจะสามารถล็อกอิน้างของ Google ก็ได้เช่นกันสามารถล็อกอินในทาง3รูปแบบเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินก่อนแล้วกันนะฮะ หลังจากที่เราทําการราออิมมาแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหน้ายอย่างนี้ให้เราเนี่ยทาการกดไปที่มุมสามเหลี่ยมด้านบนนี้เลยนะครับผมแบบนึงนะมันมันยากอันหนึ่งโอเคมุมสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้เลยนี่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะฮะผมวาดแล้วดีกว่ามา ตรงนี้เลยนะฮะนี่มุมสามเหลี่ยมเรากดไปเลยหลังจากกดเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของบาลานซ์อย่างเช่นเราเข็มมาได้เท่าไหร่แล้วนะแล้วก็ตรงนี้เราเพิ่งไปสนใจดีกว่าให้เราทำการสนใจ w withdraw referral option อะไรเอืน่นนั่นแหละแต่เพิ่งเนี้ยเราไม่ต้องสนใจนะครับเราสนใจแค่คำว,ว่าเอื่นอย่างเดียวเอืน่นมี s serve a d นะครับ serve a d ของรัสเซียวิดีโอ ad S Auto s เ r ิฟแล้วก็ชอร์ลิงนะครับผมซึ่งชอร์ลิงเนี่ยน่าจะมาใหม่นะผมตอนแรกผมยังไม่มีมก็ให้เราไปหน,หน้าของไอเซิฟแอก่อนเลยเนะี่ยอ่ะอันนี้เราก็ต้องทำการยืนยันตัวตนไปก่อนแหละมันจะให้มีให้เราเลือกนะว่าเราสามารถจะเคม BTC ก่อนหรือว่าจะเคมเห,นหน้านของรูเบิลก่อนก็ต่เราเลือกก็สามารถเลือกแคปชั่นด้ด้วยเช่นกันอ่ะ เราทําการยืนยันตัวตนไปก่อนแล้วกันอันนี้คือห้องอะไรนะห้องห้องเลียนเลยฮะนะห้องนอนนะห้องครัวอ่ะเสร็จปุ๊บกดส่งไปอ่ะหลังจากส่งนี่ครับมันจะขึ้นมาเนี่ยอิบาสิบสองชาโตชีเลยมาะคต่เยอะนะครับผมตอนเนี้ย12สิบสองชาโตชีนี่ยิงเยอะเลยนะอืมนะให้เราทําการกดเขไมเลยกดไป เราก็รอเนี่ยที่เขาบอกอ่ะสามสิบวิเนี่ยเรารอไปนะเดี๋ยวชาตโดชิมันจะเข้าบัญชีอืมมันก็จะเราเข้าเว็บไซต์ของแบบโฆษณาที่เขามาลงกันนะเราก็มาเคมอีกทีนึงเราก็รอไปประมาณสามสิบวินะแล้วเดี๋ยวมันจะนี่เราเองอ่ะเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างงี้นะมันก็บอกเช็คกิ้งยูวิวเห็นปะเนี่ย มันก็จะขึ้นเองว่าอ่ะเราสามารถอ่ารับได้ไดเหมนปะเนี่ยสิบสองอ่ะมันก็ได้มาอีกสองมันแล้วแต่แล้วแต่โฆษณาที่เขาลงนะว่าจะาจะได้เท่าไหร่แต่ส่วนมากก็ได้เยอะอยู่นนะถ้าเราขารับวนะันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยโอเคต่อไปหน้าของไอ้เซิร์ฟอันเนี้ยผมว่าคนไม่ค่อยสนใจกันหรอกเพราะว่าเป็นของรัสเซียเราไปไอ้เวีแอดกันหน่อยดีกว่าเวียแอดเวีอดวียดอันนี้นะเวียดมีอะไรเวียดอันนี้ก็จะเป็นของรัสเซียเหมือนกันนะ ซึ่งอย่าไปสนใจเลยผมว่าคุณไม่สนใจหรอกนะต่อไปเป็นต่าของชอตลิงก์ดีกว่าชอตลิงก์นี่น่าจะเป็นของรัสเซียเหมือนกันนะฮะจะเป็นทน่าของเคมลูเบิลนะลูเบิลนี่ประมาณเท่าไหร่ผมจะไม่ได้หนึ่งลูเบิลมันไม่เท่าไหร่เองนะมัน0.2บาทอืมประมาณนั้นนะมันคือค่างเงินของรัสเซียนั่นแหละนะเคมไปเยอะก็ได้เยอะโยนแหละนะฮะแค่ว่าเรามาแนวบนะิตเสี ก็ใน b ี c ถ <player> ้าต en <opoly> ja. ัวจำเงินก็จะเป็นหน้าของเซิร์ฟแอดแค่ตัวเดียวนะส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นหน้าของเอ่อลูเปิลหมดเลยนะครับผมนะการคิดมาหนึงเนี่ยได้อะมันทักเท่าไหร่วะร้อยหนึ่งเลยได้ปะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเอ่อก็จะมาร้อยหนึ่งหละนะแต่เดี๋ยวนี้จะมาห้าสิบกว่าห้าสิบเป็นก็ร้อยอะไรลองทําดูนะเพราะโฆษณาลงเรื่อยๆนะก็การรีวิวจะประมาณนี้ดีกว่านะครับผมนะสําหรับเปปแอด btc นะเป็นเปป